ละครใหม่ช่อง3ที่คาดว่าจะได้รับชมในปี 2566 คลิปนี้มีทั้งละครหลังข่าวและละครเย็น ใครรอดูเรื่องไหนก็อย่าลืมพิมพ์มาบอกกันด้วยนะครับ คลิปนี้แค่บางส่วนเท่านั้นย้ำว่าแค่บางส่วนเท่านั้น แต่ถ้าหลังจากนี้ช่อง3เปิดโผมาใหม่ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในคลิปต่อๆไปนะ คลิปนี้จะยึดข้อมูลในวันที่เราทำคลิปเท่านั้น ไปดูกันดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย สะใภ้สายสตรองนำแสดงโดย พลณวัฒน์ประกบคู่กับนิชาณัฐนิชา ที่สุดของหัวใจนำแสดงโดยพุทธ พุฒิชัยประกบคู่กับแพทริเซีย ป่านางเสือละครในตำนานที่กลับมารีเมคใหม่ นำแสดงโดยโอมคณินและพิมพลิมา พรหมลิขิตภาคต่อของบุพเพสันนิวาส นำแสดงโดยโป๊ปธนวรรธน์ประกบคู่กับเบลล่าราณีและปั้นจั่นปรมะ และปางกัณรัน เพราะรักนำแสดงโดยเจมมาประกบคู่กับพายลินลดา หมอหลวงนำแสดงโดยมาริโอประกบคู่กับคิมเบอร์ลี่ ใต้เงาตะวันนำแสดงโดยหมากปริญประกบคู่กับโบเมลดา มาตาลดานำแสดงโดยเจมส์จิรายุประกบคู่กับเต้ยจรินทร์พร สืบลับหมอระบาดนำแสดงโดยณเดชน์คูกิมิยะประกบคู่กับคิมเบอร์ลี่ ร่วมด้วยอเล็กเรนเดล เรือนธาตุนำแสดงโดย นกจริยา อ้วนรังสิต บูมสุภาพร และรุ่นเล็ก ตี๋ธนพล และอ๊ะอายกรณิศ อุบัติรักเกาะสวรรค์นำแสดงโดย ริววชิรวิชญ์ ประกบคู่กับ พายลินลดา ร่วมด้วยน้ำฟ้าธัญญาพัฒน์ แค้นนำแสดงโดย นายณภัทรประกบคู่กับแต้วณฐพร ร่วมด้วยแอฟทักษอรและ พุฒพุฒิชัย พยัคฆ์ร้ายซ่อนลายนำแสดงโดย ไอซ์ภานุวัฒน์ประกบคู่กับ แยมมทิรา รักได้หรือยังนำแสดงโดย มาร์ชจุฑาวุฒิประกบคู่กับน้ำตาลพิจักขณา ร่วมด้วยเพชรฐกฤตและแจ็คกี้ชาเคอลีน จนกว่าจะได้รักกันนำแสดงโดย หมากปริญประกบคู่กับญาญ่าอุรัสยา พายรามัญนำแสดงโดย จ๊อบทัชพลประกบคู่กับยิหวาปรียากาญ ซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหม ละออจันทร์นำแสดงโดย กลัฟคณาวุฒิประกบคู่กับจีน่ายีนา ขวัญฤทัยนำแสดงโดยไมกี้ไมค์ปณิธานประกบคู่กับญดานรินยา ใจพิสุทธิ์นำแสดงโดย เทศไมลอนประกบคู่กับอุ้มอิสยา ดุจอัปสรนำแสดงโดยกองทัพพีคประกบคู่กับมิ้นท์ลัลลวี พรชีวันนำแสดงโดยเก้านพเก้าประกบคู่กับพีพีปุณปรีดี กงดอกสร้อยนำแสดงโดย พล ณวัฒน์ ประกบคู่กับ ญดา นรินยา น้ำผึ้งขมนำแสดงโดย โดม ปกรณ์ ประกบคู่กับ แคทรียา อิงลิช ร่วมด้วย ยิหวา ปรียากาญจน์ เก็บแผ่นดินนำแสดงโดย พล ณวัฒน์ ประกบคู่กับ อุ้ม อิษยา และไอซ์ ภานุวัฒน์ เลือดเจ้าพระยานำแสดงโดย เด่นคุณ งามเนตร ประกบคู่กับ บูม สุภาพร และป๊อป ฐากูร และรุ่นลูก ริว วชิรวิชญ์ ประกบคู่กับ พีพี ปุญญ์ปรีดี ชายแพศยานำแสดงโดย ป๋อ ณัฐวุฒิ ประกบคู่กับ แอน สิเรียม ร่วมด้วยมาสุ ไอซ์ ภานุวัฒน์ และภีม ลนิดา เกมโกงเกมนำแสดงโดย กระทิง ขุนณรงค์ ประกบคู่กับ เก้า สุภัสสรา มือปราบกระทะรั่วนำแสดงโดย เต๋อ ฉันทวิชช์ ประกบคู่กับ เต้ย จรินทร์พร ร้อยเล่มเกมออฟฟิศนำแสดงโดย นนท์ กุลชาญ ประกบคู่กับ มิ้นต์ ชาลิดา ช่อง3รีเมคซีรีส์เกาหลี The World of the Weary โดยใช้ชื่อไทยว่า เกมรักทรยศ นำแสดงโดย อนันดา ประกบคู่กับแอน ทองประสม และการรับบทร้ายครั้งแรกของแพทริเซีย โลกหมุนรอบเธอนำแสดงโดย เจมส์ จิรายุ ประกบคู่กับโบ เมลดา ละครในตำนานที่กลับมารีเมคใหม่ ปิ่นอนงค์ เต้ย พงศกร ประกบคู่กับภีม ลนิดา ทาตรีนำแสดงโดย พล ณวัฒน์ ประกบคู่กับ จีน่า ยีนา กลเกมรักนำแสดงโดย ไอซ์ ภานุวัฒน์ ประกบคู่กับ มิ้นท์ ลัลลวี มือปราบมหาอุดนำแสดงโดย เกรท วรินทร ประกบคู่กับน้ำตาล พิจักขณา ร่วมด้วยเต้ย พงศกร ประกบคู่กับแพร พิชชาภา โปงลางฮักออนซอนนำแสดงโดย เด่นคุณ งามเนตร ประกบคู่กับ ติ๊ต๊ะ ชญานิษฐ์ 18 มงกุฎสะดุดเลิฟนำแสดงโดย เพชร ฐกฤต ประกบคู่กับ แจ็คกี้ ชาเคอลีน รักสุดใจยัยตัวแสบนำแสดงโดย ออกัส วชิรวิชญ์ ประกบคู่กับ พีพี ปุญญ์ปรีดี และรุ่นใหญ่มากฝีมือ ออย ธนา แคท แคทรียา อิงลิช รักท่วมทุ่งนำแสดงโดย ออกัส วชิรวิชญ์ ประกบคู่กับ น้ำฟ้า ธัญญาพัฒน์ เจ้าสาวบ้านไร่นำแสดงโดย เด่นคุณ งามเนตร ประกบคู่กับ น้ำหวาน ภูริตา แผนรักหักคานลุงนำแสดงโดย ป๊อป ฐากูร ประกบคู่กับ เคส มาริลิน ร่วมด้วย แม็ก ปวิช ติ๊ต๊ะ ชญานิษฐ์ นรสิงห์นำแสดงโดย แม็ก วีรคณิน ประกบคู่กับ นิ้ง ศรัณยา สามสาวโคกอีแร้งนำแสดงโดย แม็ก ปวิช ประกบคู่กับ แจ็คกี้ ชาเคอลีน น่านฟ้าชลาลัยนำแสดงโดย เจมมา ประกบคู่กับ นิชา ณัฐนิชา แม่เลี้ยงนำแสดงโดย กองทัพพีค ประกบคู่กับ อุ้ม อิษยา ยัยปลาไหลกับนายไฮโซนำแสดงโดย ป๊อป ฐากูร ประกบคู่กับ แนตตี้ นาตาชา ลมเล่นไฟนำแสดงโดย อาเล็ก ธีรเดช เชอรี่ เขมอัปสร และอแมนด้า และนี่คือละครใหม่ทั้งหมดของทางช่อง3 ปี 2566 ที่มีอยู่ณตอนนี้ ถ้าช่อง3เปิดโผละครมาใหม่ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในคลิปต่อๆไปนะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป